กระแส feedback มันก็ยังคนมองในว่าแง่ลบอีกอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอฮะเออโอ้นี้ไม่ได้ไม่ได้ไปตามดูเหมือนกันว่ามีมีกระแสในในแง่ลบครับครับผม
อืม เขายังไม่เลิกแบบว่าเหมือนเราด้วยความที่แบบมันหวานเกินไปอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นนะครับ
อืม ครับถ้าหวานเกินไปก็อย่างที่ที่เคยตอบไปครับก็อย่าไปดูมันเยอะครับเดี๋ยวมันเบาหวานขึ้นตาครับผม
อืม
แต่ว่าเราก็ยังคงหวานประมาณนี้อยู่อะไรอย่างงี้
ก็ไว้ตามวาระตามโอกาสตามสิ่งที่เราต้องต้องทำในอนาคตถ่ายหนังสือหรือว่าถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปกติเราไม่ได้ติดตามข่าวหรืออะไรยังไง
ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ติดตามข่าวเท่าไหร่ครับครับผมก็ส่วนใหญ่จะอ่านข่าวทั่วๆไปมีแวบมาบันเทิงบ้างนิดหน่อยแต่ว่าคือเราก็จะอ่านอ่านแค่เนื้อข่าวเราไม่ได้ไปตามดูว่ามีกระแสคอมเมนต์อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ตัวพี่จุ๋ยได้มีการพูดคุยกันไหมครับหลังจากให้สัมภาษณ์ทั้งคู่ไปแล้วอะไรเงี้ย
คือก่อนที่จะสัมภาษณ์ก็มีมีพูดคุยกันบ้างแต่พอหลังสัมภาษณ์แล้วก็ก็เหมือนเหมือนก็จบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้ไม่ได้อัปเดตอะไรกันเพิ่มเติมครับ
ยังอึดอัดไม่กังวลไหมคะแม้ว่าเราจะเคยออกมาพูดแล้วแต่แฟนแฟนก็ยังแบบโอ้ต่อว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่าว่ามีมีต่อว่าอะไรเงี้ยครับก็อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ไม่ได้ติดตามเอ่อเรื่องของกระแสคอมเมนต์อะไรเงี้ยครับครับผม
เหมือนเวลาเราลงรูปก็จะมีคนแบบมาพูดอะไรอย่างงี้ตลอด
โอ้อันนี้ไม่ไม่ ไม่ทราบเหมือนกันครับก็ก็เราก็ใช้ชีวิตของเราต่อไปเรื่อยๆครับเดินหน้าทำให้ชีวิตมัน happy มีความสุขอะไรว่ากันไปครับ
ทางผู้ใหญ่มีเรียกถามหรือเรียกเตือนไหมครับว่าเกี่ยวกับเรื่องภาพที่ออกไปคนแบบค่อนข้างอะไรเงี้ยมีไหมครับมี
ไม่มีครับเพราะว่าภาพภาพที่ออกมาคือไม่ได้มาจาก Instagram ของของผมไม่ได้มาจาก Instagram ของจุ๋ยด้วยมาจาก Instagram ส่วนตัวของเอ่อของพี่พี่บอกออะไรเงี้ยครับครับผม
แสดงว่าเขาก็ไม่ได้ซีเรียสกับภาพที่ออกมาอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับผมก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้คุยไม่เห็นมีใครว่าอะไรนะครับครับผม
อืม
กลัวเรื่องกระแสแอนตี้อะไรอย่างงี้บ้าง
อือฮึ ไม่ ไม่อย่างที่บอกครับว่าไม่ได้ติดตามไม่ได้อะไรเลยครับครับผม
ส่วนตัวเราโกรธไหมคะที่พี่พุฒที่เขาเอารูปไปลงอะไร
ไม่โกรธโกรธทำไมล่ะครับครับผม
เป็น
หรือว่าเราแบบเบื่อหรือแบบอย่างงี้ไหมที่แบบเวลาลงรูปแล้วต้องมีคนแบบว่ามาคอมเมนต์มาอะไรอย่างเงี้ย
ผู้จัด
เอ่อไม่ไม่เลยครับก็เอ่ออย่างที่บอกครับคือเราก็จะจะเสพข่าวเท่าที่เท่าที่เรารู้สึกว่าเอ่อประมาณนี้เราชีวิตเราเรามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนเรื่องเรื่องกระแสที่คนนู้นพูดกันคนนี้พูดกันเราไม่ได้ติดตามจริงๆครับผม
อืม
ใช่
เหมือนเราทำตัวลอยเหนือปัญหาแล้วไหมคะพี่โอ๊ตแบบ
ผมว่าก็ก็
เอออะไรเงี้ย
เดินทางสายกลางครับคือบางทีเอ่อเราก็เลือกรู้บางอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
เออแต่คอมเมนต์เหมือนประมาณว่าเขาบอกว่าควรที่จะแบบแต่งงานให้เป็นที่เรียบร้อยก่อนควรถึงจะทำแบบนี้ความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างที่คนคอมเมนต์ในด้านนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับผมเอออันนี้ไม่ไม่ทราบที่คอมเมนต์เหมือนกันครับก็ก็อย่างที่บอกครับเราก็เราก็เป็นเราครับครับผมใช่ครับ
ก็ยังจะหวานอย่างเงี้ยปกติเนาะ
ก็เป็นเป็นแล้วแต่โอกาสแล้วแต่จังหวะครับผม
หวานขนาด
ทางพี่จุ๋ยเขานอยไหมคะทางพี่จุ๋ยเขานอยไหมคะ
ไม่มีนะครับครับผม
หวานขนาดนี้แบบคิดไกลถึงอนาคต แผนแต่งงานอะไรเงี้ย
คิดถึงเดือนหน้าเดือนต่อไปสิ้นปีอะไรอย่างนี้ก่อนดีกว่าครับผมครับผม
อืม แต่กับภาพที่ออกมาเราฮือฮาไหม ไม่คิดว่าคนจะจับตามองขนาดนี้เลย อย่างเงี้ย
คือตอนที่ลงเราก็ไม่เราก็ไม่ทราบเหมือนกันก็มามาทราบพร้อมๆกับหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่จะทราบจากแฟนคลับที่แท็กภาพมาอะไรอย่างเงี้ยจิ้นฟินอะไรอย่างเงี้ยว่ากันไปครับ
แต่อย่างแฟนคลับก็ยังมีแบบอยากให้ลงรูปคู่กันเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีลงคู่กันเรื่อยๆอยู่แล้วครับก็เนี่ยเดี๋ยวมีโปรโมทหนังสือมีโปรโมทละครก็เดี๋ยวจะได้เห็นทยอยทยอยลงกันไปเรื่อยๆครับ
เออ ใครจะอิจฉาก็ช่างมัน
ครับผม
เออ
ครับ
อัปเดตสัญญานิดนึงที่บอกว่าสัญญากับคุณใกล้หมด
ไม่มาจากไหนไม่มียังอยู่อีกนานเลยครับผม
ไม่มีต่อใช่ไหมครับ?
เอ่อยังเหลืออีกสองปีสามปีนะครับครับผมใช่ครับ
ก็คือยังไม่ได้หมดสัญญาเร็วๆนี้เหมือน
ไม่ได้หมดสัญญาครับผมครับผม
อืม
หรือว่าอะไรไงไหมคะคือมองว่ามัน
โอ้อีกตั้งสามปีอีกตั้งนานใช่ครับเราก็เอ่ออยู่กับแกรมมี่แกรมมี่ก็เหมือนบ้านเราหลังที่สองหรือจริงๆยังเป็นบ้านหลังแรกด้วยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยชีวิตเราเข้าตึกแกรมมี่เยอะกว่าอยู่บ้านอีกอะไรเงี้ยครับครับผม
จริงๆแล้วมีที่อื่นมาทาบทามบ้างไหมคะแบบ
ผู้ใหญ่
ไม่มีเลยครับผมแกรมมี่ที่เดิมครับ
อืม
ครับผม
ถึงแม้ว่าก็อีก สอง ปีข้างหน้าสัญญาจะหมด ก็ยังคิดว่าจะอยู่ที่นี่เนาะ
แกรมมี่ที่เดิมครับผม
อืม
ครับ
ถือว่าเป็นขึ้นแท่นเป็นลูกรักอะไรอย่างงี้ไปแล้ว
จริงๆไม่ได้ขึ้นแท่นเป็นลูกรักหรอกครับเราเราทำงานเอ่ออยู่ที่แกรมมี่มาปีนี้ก็ปีเข้าสู่ปีที่แปดแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ถือว่าเป็นเป็นคนทำงานคนหนึ่งเหมือนกันครับในในตึกแกรมมี่มีศิลปินมีนักแสดงมีดารามีดีเจอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากครับทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองครับผม
แล้ว แล้วอย่างเรื่องละครอะครับ เวลาจะไปรับกับสังกัดอื่น ต้องมีการพูดคุยกันก่อนไหม?
มีการพูดคุยกันอยู่แล้วครับเรื่องคิวด้วยเรื่องบทด้วยเรื่องเวลาที่เราจะไปรับด้วยครับ
อืม
ครับผม
อ่ะพี่พุฒ แล้วกลับมากระแสดราม่าหน่อยปีนี้เราเราไม่คือปีนี้เราเจอแบบหนักหน่วงมากอะไรอย่างเงี้ยเราเรานอยไหมคะหรือว่าแบบโหยฉันจะไม่เอาแล้วการแสดงอะไรอย่างเงี้ยไปดีเจอย่างเดียวดีกว่า
ยังกลับมาอีกแล้วครับเนี่ย โอ้ ครับ มันทำให้เราเข้มแข็งขึ้นครับแล้วมันทำให้เราใช้ชีวิตได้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 ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
น้อยใจไหม
อะไรนะฮะ
ชงไหมคะ
เอ่อ
หลายโชว์
ไม่ ไม่รู้เหมือนกันครับไม่ได้ดูดวงว่าชงไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
เออคิดว่าหนักเกินไปไหมคะสำหรับเรา
ครับ สบายมากครับครับผมถือว่าเป็นเป็นประสบการณ์เป็นบทเรียนในชีวิตครับผม
อืม
น้อยใจก็โทรหาแม่ครับผม
เออ เออ
มีปรึกษากันบ้างครับปรึกษาพ่อแม่ป้าม้าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม
ครับ